อ่ะ ครับเพื่อนๆครับ พี่น้องครับวันนี้ อ่าเราจะมาทำ ยาแก้ปวดแก้เมื่อยนะครับจากอันนี้คือบอระเพ็ดนะครับถ้าบ้านผมทางอีสานเขาเรียกว่าเครือกระห่อครับผมพี่น้องผมแต่ว่า มันเป็นยาดีนะครับพี่น้องแก้ปวดแก้เมื่อยแก้ไข้อ่าวันนี้ ลมหนาวพัดมาแรงมากอ่า สิ่งที่ต้องใช้ง่ายๆนะครับสองอย่างก็จะมีอ่าบอระเพ็ดผมตัดประมาณคืบนะครับคืบนะ ก็กะว่ายัดลงขวดได้นะครับนี่ กะว่ายัดลงขวดได้พอดีนะครับ กะว่ายัดลงลงลงได้นะครับแล้วก็โค้กนะครับโค้ก original นะครับ หนึ่งขวดนะครับขวดใหญ่นะครับแต่อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาแบ่งออกก่อนนะครับเพราะว่า ไอ้บอระเพ็ดนี่หรือเขาก็เครือกระห่อนี่นะครับเมื่อใส่ลงไปนะครับเพื่อนๆอ่ากับอันนี้มันจะเกิดปฏิกิริยานะครับเดี๋ยวจะแบ่งออกก่อนนะครับ แบ่งออกก่อนนะครับอ่า อ่าต้องเย็นนะครับโค้กเย็นๆนะครับจะได้อร่อยนะครับกินเย็นๆแก้เมื่อยนะครับแก้ปวดแก้เมื่อยแก้ไข้ได้ดีนะครับวิธีการก็ ง่ายแสนง่ายนะครับขอให้คุณมีแค่ อ่าบอระเพ็ดหรือเครือกอฮอบ้านผมนะครับทางอีสานนี่ เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นฟองฟู่ขึ้นเลยนะครับถ้าเราลง บอระเพ็ดเราตัดนะครับ ง่ายๆนะครับนี่แยงเลยนะครับ วิธีการนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับยากไม่ต้องทำนะครับเห็นไหม อ่าไม่มันโดนแล้วมันจะเป็นฟองฟอดเลยนะครับ อันนี้ผมใช้ โค้กโค้กประมาณอ่าโค้กลิตรเนาะเพื่อนๆ ก็จะใส่ประมาณสัก สิบนะครับ อ่า สิบอันนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับก็ เติมเข้าไปนะครับ โอเค เติมกลับ ครับเติมกลับแค่นี้พอ เอาแค่พอท่วมนะครับ หรือใครอยากใส่มากกว่าสิบ สิบแท่งก็ได้นะครับสิบอันนะครับอันบอระเพ็ดสิบอันเนี่ยก็ถือว่า เป็นยา แก้ปวดแก้เมื่อยนะครับเพราะว่าในในบอระเพ็ดมันจะมีสเตียรอยด์อยู่แล้วนะครับจากนั้นก็ ปิดฝานะครับเอาไปนำแช่ตู้เย็นนะครับ ประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงหรือสามสิบนาทีก็สามารถรับประทานได้นะครับอันนี้เป็นยาดีนะครับเพื่อนๆแก้ปวดแก้เมื่อยนะครับ หลังจากกลับจากทำสวนทำไร่นะเหมือนจะเป็นไข้เป็นอะไรนะครับเราก็สามารถ เอามารับประทานได้นะครับแต่นะครับ อย่ากินเยอะนะครับเพราะว่านี้ตัวบำรุงกำลังชั้นยอดนะครับเพื่อนๆเออ บอระเพ็ดนี่บำรุงกำลังด้วยนะครับเพราะมันมีสเตียรอยด์มีเป็นสารที่มาจากธรรมชาตินะครับแต่สเตียรอยด์ที่มาจากธรรมชาติก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอันตรายนะครับข้อควรระวังนะครับก็ อย่ากินติดต่อกันนานเกินสิบห้าวันนะครับอ่ากินสิบห้าวันแล้วก็หยุดนะครับ หยุดไปสัก สองสาม วันเพื่อให้สเตียรอยด์ในร่างกายเรา มันอันนี้ได้จากนั้น ค่อยรับประทานต่อได้นะครับสเตียรอยด์นะครับธรรมชาติมีอันตรายเหมือนกันนะครับแต่น้อยนะ โดยเฉพาะพืชทุกชนิดนะครับที่ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ที่แก้ปวดแก้เมื่อยได้จะมีสเตียรอยด์ทุกตัวนะครับวันนี้ก็มานำเสนอ ง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นนะครับจากนั้นค่อยมารับประทานดูนะครับ นะครับ ก็ ครบก็น่าจะประมาณสักอ้าวเอาสัก สองชั่วโมงเนาะเอาเข้าตู้เย็นนะครับอ่าก็จะได้ น้ำบอระเพ็ดนะครับ บอระเพ็ด ในโค้กนะครับก็ปริมาณการกินนะครับก็จะอยู่ประมาณ แก้วแก้วแก้วนี้นะครับ นี่นะครับ ทำไมถึงเอาโค้กนะครับเพราะว่าโค้กนี่มันจะช่วยลดลดความขมนะนะครับในโค้กก็จะมีคาร์บอนไดแล้วก็มันจะสกัดเอา น้ำ ของ บอระเพ็ดออกมานะครับทำให้ สิ่งที่ได้ก็คือมีประโยชน์นะครับทีนี้โค้กที่ผมแนะนำว่าโค้กก็ควรจะเป็นโค้ก original นะครับจะดีที่สุดนะครับ พวก zero พวกอะไรนี่มันจะ มันจะก็เรียกว่าอะไรนะครับมันจะยังยังมีรสขมอยู่เพราะนั้นดีที่สุดก็คือโค้ก original อ่ะเดี๋ยวมาชิมดูนะครับ อ่ารสชาติก็จะ มีขมนิดๆนะครับมีรสหวานประมาณนี้นะครับกิน อ่าแก้ปวดแก้เมื่อยได้ดีนะครับอ่า อ่าวันนี้ก็ อะไรมันมีความสุข สิ่งนี้ดีนะครับ กินแล้วคิดว่ามันจะดีต่อเรานะครับกินแล้วเจริญอาหารแก้ปวดแก้เมื่อยนะครับบำรุงกำลังได้ดีนะครับ โค้กกับบอระเพ็ดนะครับ กินดีมีสุขนะครับผมสวัสดีครับ